สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเลยที่เคารพรักครับก็วันนี้นะครับก็จะเป็นการ แถลงข่าวนะครับนำเรียนข้อมูลที่สำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของจังหวัดเลย ประกอบกับวันนี้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อนะครับซึ่งจะ มีเนื้อหาสาระแบบไหนอย่างไรนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้ผมผู้ว่าการจังหวัดพร้อมด้วยท่านนายแพทย์ปรีดาวรหารนะครับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจะมา แจ้งนะครับนำเรียนให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับรู้รับทราบนะครับว่าสถานการณ์ณวันนี้นะครับเป็นแบบไหนอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ก็คือเรื่องของวัคซีนนะครับขอเชิญคุณหมอเริ่มก่อนเลยนะครับ
ขอบคุณครับก็เรียนพี่น้องประชาชนครับชาวจังหวัดเลยแล้วก็ ใกล้เคียงครับสื่อมวลชนและก็ทุกท่านที่ร่วมรับฟังการแถลงข่าวนะครับ นะครับจังหวัดเลยเองก็ไม่มีผู้ป่วยรายใหม่ยืนยันเพิ่มเติมนะครับเราตัดข้อมูล เที่ยงตรงวันนี้นะครับ ผู้ป่วยสะสมยืนยันก็ยังเป็นเก้าสิบห้าราย มีผู้ป่วยที่หายกลับบ้านนะฮะ ที่อำเภอภูเรือไปสองรายนะครับ ยังค้างรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเพียงแปดรายเท่านั้นเองนะครับ สำหรับผู้ป่วยที่เสียชีวิตสะสมก็มีหนึ่งรายนะครับที่วังสะพุง ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่เรายังต้องติดตามอยู่นะครับมีประมาณแปดสิบสามราย ส่วนใหญ่ก็อยู่ในพื้นที่ของอำเภอนาด้วงนะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟรายสัปดาห์นะครับด้านขวาบนนะครับก็เป็นรายสัปดาห์ในรายสัปดาห์นี้ก็ไม่มีผู้ป่วยตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับจันทร์อังคารพุธ เราก็คงจะติดตามสถานการณ์ไปอย่างใกล้ชิดนะครับ รวมทั้งจุดเสี่ยงต่างๆที่อาจจะมีเกิดขึ้นในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิด ภาคการศึกษานะครับเดี๋ยวจะผมนำเรียนต่อไปนะครับ พื้นที่ที่ยังไม่มีผู้ป่วยยืนยันก็ยังเป็นที่อำเภอนาแห้วเช่นเดิมนะครับ สูงสุดก็อยู่ที่อำเภอเมืองนะฮะรองมาก็คือที่อำเภอ วังสะพุงนะครับ รายละเอียดผู้ป่วยที่ยังค้างอยู่ในโรงพยาบาลแปดรายก็อยู่ที่โรงพยาบาลเลยหกรายนะครับอยู่ที่ โรงพยาบาลวังสะพุงสองรายนะครับก็เป็นไปตามสถิติครับสองอำเภอนี้ก็เป็นอำเภอที่มี ผู้ป่วยยืนยัน นะครับ เรื่องที่สองคือเรื่องผลการให้วัคซีนนะครับใน สองชนิดที่เราได้รับการจัดสรรมาจากส่วนกลางนะครับวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ย เรา มีส่วนของวัคซีนชิโนแวคด้วยนะครับแล้วก็ ยอดรวมนะครับ ต้องขออภัยว่าตัวตารางนี้ช่อง ช่องข้างบนผิดนิดนึงนะครับในส่วนของ ชิโนแวคที่เราได้รับการมาฉีดเนี่ย ฉีดไปทั้งหมดสามร้อยหนึ่งคนนะครับสามร้อยหนึ่งคนแล้วก็ แอสตราเซเนกาเนี่ย เราได้รับมา หนึ่งหมื่น โดสหนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งพันขวดนะครับสามารถฉีดได้ หนึ่งหมื่น คนแต่จริงๆแล้วเมื่อกระบวนการเราฉีดไปเนี่ย กระบวนการฉีดเราสามารถที่จะฉีดได้ถึง หนึ่งหมื่น กับ เก้าร้อย คน รวมแล้ววันที่ เจ็ด และก็ แปด มิถุนายนซึ่งเป็น วันที่เราเปิดดีเดย์จริงๆแล้วเนี่ยก็ฉีดได้ได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่น หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง คนนะครับเราฉีดสะสมไปทั้งหมด สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า โดสตามนี้นะครับ ครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของกลุ่มที่จองการฉีดวัคซีนผ่านระบบ ไลน์ แอปพลิเคชันของหมอพร้อมนะครับ ตัวเลขที่ได้นำเรียนสื่อมวลชนก่อนหน้านี้คือ สองพันสามร้อยหนึ่ง คน นะครับเมื่อเราดึงข้อมูลแล้วเสร็จจริงๆเราใช้ เราจัดการฉีดวัคซีนให้กลุ่มนี้ไปทั้งหมด สองพัน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คนนะคิดเป็น เก้าสิบสองจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ยังมีคงยังคงมีส่วนหนึ่งนะครับประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คนที่ มีเหตุผลบางอย่างที่ อาจจะไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับเรื่องความไม่พร้อม ด้วยโรคประจำตัวนะครับแล้วก็มีบางท่านอยู่ต่างพื้นที่ต่างถิ่นนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คนเนี่ยเราวางแผนในการที่จะ จัดวัคซีนให้นะครับเมื่อเมื่อมีความพร้อมนะครับใน ช่วงเวลาหลังจากนี้นะครับมันก็ เก้าสิบสองจุดสองหก ในหมอพร้อมเนี่ยก็คิดว่า เรียบร้อยดีนะครับไม่น่าจะมีข้อกังวลอะไรทั้งสิ้นนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นกราฟของ การให้บริการ ผู้คนที่มาฉีดวัคซีนของหมอพร้อมนะครับจะเห็นว่าบางอำเภอเนี่ย ตัวเลขใน ระบบ อาจจะมีน้อยกว่าการฉีดจริงนะครับข้อที่จริงที่เราเจอก็คือ มีคนที่จองในระบบหมอพร้อมที่โรงพยาบาลอื่นๆที่ลงไว้เนี่ยมารับบริการการฉีดในพื้นที่จังหวัดเลย นะครับซึ่งเราก็จัดให้บริจัดให้บริการนะครับเราก็ไม่ได้ปฏิเสธแล้วก็ดูแลให้นะฮะ มันก็คงเช่นกันฮะก็จะมีผู้ป่วยมีผู้ที่ ต้องการฉีดวัคซีนที่จองในระบบหมอพร้อมของเราเนี่ยไปฉีดที่อื่นเช่นกันนะฮะก็จะมีการข้าม ข้ามหน่วยบริการได้นะครับภายใต้ระบบ นี่ก็เป็นส่วนของข้อแนะนำนะครับก่อนการฉีดวัคซีนว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับตั้งแต่การ งดออกกำลังกายหนักๆนอนหลับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ งดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ ดื่มน้ำเพิ่มขึ้นสักนิดนึงนะครับวันที่ฉีดก็พกบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วย ให้ข้อมูลที่สำคัญแก่แพทย์ นะครับหลังฉีดก็ต้องรอดูอาการสามสิบนาทีนะครับงดใช้แขนข้างที่ ฉีดนะฮะยกของหนักประมาณสองวัน มีไข้ก็ทานยารับ พาราเซตามอล หนึ่งเม็ดในทุกหกชั่วโมงนะครับยาที่ห้ามรับประทานก็ยาลดไข้แก้ปวดชนิดอื่น นะครับเนื่องจากมีความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันได้ง่ายนะฮะ และก็ต้องประเมินอาการที่บ้านต่ออีกประมาณ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็คือ สิ่งที่เป็นเรื่องของการให้ บริการเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับ